3.75 ล้านล้านบาท ถือเป็นงบประมาณรายจ่ายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็คือภาษีประชาชนเรานี่แหละครับ ที่เขาจะเอาไปบริหารประเทศ โดยคณะรัฐมนตรีใหม่ ซึ่งยังไม่ประกาศ แต่ว่าร่างงบประมาณนี้ร่างโดยรัฐบาลก่อน ที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสิน วันนี้รัฐบาลที่จะรับช่วงงบประมาณนี้มาทำคือรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรคนละชุด แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัฐมนตรีชุดเดิม ที่สำคัญคือคนที่คิดเรื่องนโยบายหลักๆ ที่ใส่เข้าไปในงบประมาณนี้คนเดียวกัน โดยเฉพาะประเด็นที่ยังสับสนโอลหม่านอยู่คือดิจิทัลวอลเล็ตจะเอาอย่างไรกันแน่ส่งผ่านมาจากรัฐบาลคุณเศรษฐาใช้เวลา 1 ปี คุณเศรษฐาบริหารเรื่องนี้มาเกือบ 1 ปีเต็มๆ ปรากฏว่าไปไม่ถึงไหน ผ่านมาถึงรัฐบาลคุณแพทองธารยังไม่เข้ารับตำแหน่ง แต่ว่าก็เริ่มจะมีการพูดว่าจะใช้วิธีการแบ่งเป็น 2 ก้อน จะมีการแจกเป็นเงินสด หลังจากที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดรุนแรง ที่รัฐบาลคุณเศรษฐายังไงยังไงก็ไม่ยอมแจกเป็นเงินสดบอกว่ามันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น เพราะว่าดิจิทัลวอลเล็ตนั้นเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีผ่านมือถือ เข้าไปถึงระบบ digital government เข้าไปถึงเรื่องบล็อกเชน smart contract ไปไปมาเลอะกันใหญ่ เลอะกันใหญ่เพราะว่ารัฐบาลชุดก่อน ซึ่งรัฐมนตรีช่วยคลังสองคนเนี่ยก็ส่งผ่านมารัฐบาลนี้นะครับรวมถึงรัฐมนตรีคลังด้วยคุณพิชัย ชุนหวชิระ รัฐมนตรีช่วยคลังสองคน คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์และคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล ทั้งสองท่าน โดยเฉพาะรัฐมนตรีช่วยสองท่านซึ่งทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นคุณพิชัยเพิ่งมาร่วมตอนหลังเนี่ยก็ออกมายืนหยัดมาตลอด ต้องถ้าเป็นภาษาชาวบ้านบอกปากแข็งมาตลอด กระต่ายขาเดียวตลอด แต่ว่าชาวบ้านก็พูดเช่นเดียวกันว่า ปากกล้าแต่ขาสั่นครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยพื้นของการที่จะทำเรื่องนี้ทางด้านกฎหมายทางด้านเงินสองเรื่องเลยครับ เงินมีแล้วยังสองกฎหมายทำได้ไหม และพยายามตีความหลายเรื่องที่ไปต่อว่าคนที่วิจารณ์เขาด้วยว่า คุณไม่รู้เรื่อง คนรู้เรื่องคือพวกเรา โครงการอย่างนี้ไม่เคยมีใครทำที่ไหนในโลก เราเป็นประเทศแรกที่ทำฉะนั้นจะเอาอะไรมาวัดงานวิจัยเดิม มาตรฐานเดิมเอามาวัดไม่ได้ คือฟังไปฟังมารัฐบาลของคุณเศรษฐาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย เก่งที่สุดในโลกครับ พอเก่งที่สุดไม่ว่ากันขอให้เก่งจริง ประชาชนก็ตั้งคำถามสื่อก็ตั้งคำถามนักวิชาการก็ตั้งคำถาม นักธุรกิจก็ตั้งคำถาม ชาวบ้านก็ตั้งคำถาม ว่าตกลงเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ไหนอย่างไร และไอ้เงิน 500,000 ล้านเนี่ยมันเยอะไปไหม และมัน จะเอามาจากไหนล่ะ เขาก็ตอบตลอดเวลาถ้าจำได้โอ้ยมีแน่นอนทุกอย่างทำไว้แล้วอย่างรอบคอบกฎหมายก็ตรวจแล้วเช็คไปแล้วกฤษฎีกา ทำได้หมด แต่พอเจอของจริง แถลงข่าวกี่ครั้งก็ไม่มีอะไรชัดเจน และท้ายที่สุดครับ ก็ตกม้าตาย เพราะว่าไปอ้างว่างบทำไม่ทันแต่ว่า เอางบประมาณปี67เนี่ยส่วนหนึ่งมาบวกกันกับงบ68อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปตัดโน่นตัดนี่ เงินที่ต้องใช้โครงการต่างๆซึ่งอาจจะดีกว่าโครงการแจกเงินเนี่ยก็ไปตัดเข้ามาแล้วนี่ยังตัดอยู่นะครับเข้าใจกันว่าบริหารงบประมาณ ก็คือเขียนให้มันฟังดูดีความจริงก็คือไปตัดตรงนั้นตัดตรงนี้ ไปไปมามาที่ยืนยันยืนหยัดว่าสามารถที่จะทำข้ามปีได้คือเอางบ67เนี่ยข้ามปีมา68แล้วบวกกันเป็นก้อนเดียวกันแล้วมาแจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ทำก่อนสิ้นปีคือไตรมาสที่4คนก็ถามจริงเหรอ ทำได้จริงเหรอโอนเงินข้ามมาเงินของงบ67มาใช้68ได้จริงหรือ โดยเฉพาะไอ้ก้อนพิเศษที่เรียกว่าเป็นงบประมาณเพิ่มเติมที่ขออนุมัติพิเศษ 122,000 ล้านเนี่ย มันระบุเลยนะว่าเป็นงบปี67และเอามาแจกเพื่อ เรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตโดยเฉพาะนะ คุณเอาข้ามปีมาแล้วคุณอ้างว่าถ้าให้ประชาชนลงทะเบียนเสร็จและฝ่ายหน่วยราชการตอบรับเท่ากับเป็นนิติสัมพันธ์ นิติสัมพันธ์คือมันมีสัญญาเกิดขึ้นแล้ว โอ้ศรีธนญชัยตัวใหญ่มาเลยครับ แล้วชาวบ้านนักวิชาการคนตั้งคำถามแม้กระทั่งแบงก์ชาติที่เขาต้องทำเรื่อง payment คือระบบ payment คือระบบลงทะเบียนเป็นเรื่องหนึ่ง ทางรัฐเนี่ยแอปเนี่ยคือลงทะเบียนเฉยๆ แต่ว่า ตอนที่แจกจ่ายเงินเนี่ยถ้าเข้ามาใน Digital Wallet เนี่ยหรือตอนที่เข้ามาสมมติว่าแจกเป็นเงินสดก็ตามมันต้องเข้ามาในระบบจ่ายเงินซึ่งมันก็ต้องผ่านระบบของแบงค์ทั้งหลายแหละ เขาก็ต้องไปประสานกันกับแบงค์ทั้งหลายแบงค์ทั้งหลายก็ตกใจเดี๋ยวคุณทำอะไรมันเลอะเทอะระบบแบงค์เขาเจ๊งไปหมด ที่เขาเรียก open loop open loop คือมันเป็น loop ที่มันเปิดครับใครไปทำอะไรเสียตรงไหนเนี่ยมันเสียกันทั้งระบบแบงค์ชาติเขาก็เตือนมาบอกระบบคุณทำดีแล้วนะ ก็ตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมาตลอดจนกระทั่งเรียกว่าจวนตัวแล้วครับ ภาษาชาวบ้านอีกกันแหละขี้จุกตูดแล้วครับ ก็เลยบอกโอเคโอเคแต่67เรางบประมาณเราใช้ปี67ก็แล้วกัน30กันยาก็จะแจกแจกมันมีแค่620,000ทำไงอ่ะ ก็เลยต้องยอมตามข้อเสนอของหลายคนครับที่บอกว่าถ้าจะแจกเนี่ยถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจไอ้ช่วยคนเปราะบางเถอะคนที่เขาต้องการเงินเถอะเขาได้ปั๊บเขาใช้แน่ แล้วก็ช่วย ในการทำให้ปัญหาปากท้องขณะนี้เนี่ยมัน ผ่อนเบาลงด้วย ปากแข็งมาตลอดว่านี่ไม่ใช่เป็นโครงการประชาสงเคราะห์นี่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ใครที่พูดมาอีกย้ำแล้วย้ำอีก ไม่ใช่ประชาสงเคราะห์ ท้ายที่สุดก็ตกมาตายครับก็เลยต้องยอมแจก ก่อนแต่ต้องก่อนสิ้นกันยายนนะครับ และมันก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างรัฐบาลคุณเศรษฐากับรัฐบาลคุณแพทองธาร รัฐบาลคุณเศรษฐาพังลงไปก่อนรัฐบาลคุณแพทองธารตอนนี้ก็ยังไม่รับตำแหน่ง กว่าจะรับได้ต้องแถลงนโยบายก่อนก็เข้าใจว่ามีการตั้งวันเวลาไว้ประมาณวันที่ 15-16 กันยายนนี้แหละครับแต่ว่ามันก็จะ ไม่ทันถ้ารัฐครม.ยังไม่อนุมัติเนี่ยมันก็ต้องเข้าคณะรัฐมนตรีชุดแรก ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่า หลุดจากที่เขาเรียกว่ากับดักจริยธรรมแล้วหรือยัง ไม่รู้กี่คนและจะผ่านไปได้ทั้งหมดเสร็จทัน30 กันยายนนี้หรือเปล่าถ้าเสร็จไม่ทันนี่ก็แจกเงินไม่ได้นะครับไอ้120,000 14 ล้านคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ว่าเนี่ยถ้าไม่ทันก็จะยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าเงินนี้ก็จะใช้ไม่ได้แล้วก็จะถูกตั้งคำถามเลยว่าคุณขอเอาไว้ทำไม คุณขอโดยคุณไม่มีแผนทำงานเลยอย่างนี้แล้วก็ หนีไปรัฐบาลได้อย่างไร ดังนั้นถ้าหากไปตามนี้ก็อาจจะ นำขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งครม.ชุดใหม่ภายในสัปดาห์นี้ตามที่นายก แพทองธารบอกกับนักข่าวเมื่อวานหลังจากนั้นก็แถลงนโยบายก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละครับ ตั้งแต่วันที่ 11 12 ไปจนถึง 15 16 นี่แหละเสร็จก็ต้องประชุมคณะรัฐมนตรีชุดแรกครั้งแรกน่าจะเป็นวันที่ 17 ถ้าดูวันอังคาร 17 ครม.ผ่านเรื่องแจกเงิน ก็ต้องแจก ตอนแจกนี้ก็โอนเข้าบัญชีของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการสังคม สวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ นั่นคือก้อนแรกเท่านั้นแต่ก้อนที่สองล่ะที่เหลือล่ะที่เขาไปลงทะเบียนในแอปทางรัฐแล้วล่ะที่บอกว่าประมาณ 30-31 ล้านคนนั่นล่ะจะแจกยังไง เอาเงินมาอย่างเงินเพียงพอหรือเปล่า แล้วเงินนี้เอามาจากไหนบ้าง เมื่อคืนนี้ผมคุยกับคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนที่วันนี้จะมีการอภิปรายในสภาวาระ 2-3 เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณปี 68 นี่แหละเงินก้อนนี้ที่เหลือเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตจะทำอย่างไรความสับสนเป็นอย่างไรลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณสิริกัญญาวิเคราะห์ นี่ครับนี่คือบางช่วงบางตอนที่คุณสิริกัญญาซึ่งก็เชื่อว่าวันนี้ในสภาผู้แทนราษฎรนั้น จะมีการอภิปรายเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตกันค่อนข้างกว้างขวาง เพราะว่าหนึ่งมันเป็นเงินก้อนใหญ่มาก สองไปดึงเอางบประมาณโครงการต่างๆแม้กระทั่งเงินที่ต้องจ่ายคืน สถาบัน ทางการเงินของรัฐ 4-5 แห่ง ไปตัดเอาของงบ 68 35,000 ล้าน ก็แปลว่า ธนาคารรัฐเหล่านั้นเนี่ย จำเป็นต้องไปหาเงินเพื่อสภาพคล่องตัวเองถ้าเขาวางงบประมาณเขาไว้ ตามงบประมาณของรัฐ จ่ายคืนเขาเท่านั้นเท่านี้ภายในเดือนนั้นเดือนนี้เขาก็บริหารสภาพคล่องเขาได้ แต่ถ้าอยู่ดีๆรัฐบาลมาบอกว่าไม่เอาไม่ยังไม่คืนคุณนะขอตัดเอาไว้ไปแจกดิจิทัลวอลเล็ตเขาไม่ได้อยู่ดีๆเขาก็จะสามารถเดินต่อไปได้เพราะว่าเขาวางแผนการเงิน การวางแผนการเงินของแต่ละองค์กรกลไกของรัฐเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์กฎหมายสำนักงบประมาณสตง.ทั้งหลายแหละที่มาตรวจ แต่กลับมาครับเพราะตอนนี้เป็นพิธีกรรมเฉยๆคุณจุลพันธ์ในฐานะเป็นรักษาการรัฐมนตรีช่วยคลัง แล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยและที่ร่างงบประมาณรายจ่ายนี้มารายงานเปิดก่อนครับว่ามีอะไรยังไงก่อนที่จะมีการอภิปราย แต่กลับมาเรื่องที่สำคัญเรื่องนี้ Digital Wallet เนี่ยก็คือว่ารัฐบาลใหม่อย่างที่คุณสิริกัญญาบอกเงินเนี่ยที่จะมีสำหรับ68ที่เหลือที่จะแจกเพราะว่าแจกไปแล้วสมมติว่า14ล้านคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กับที่จะแจกอีกก้อนต่อไปที่ไปลงทะเบียนในแอปทางรัฐ สมมติว่า30 31ล้านเนี่ย ชื่อมันจะซ้ำซ้อนกันกับคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนหนึ่งเขาก็จะต้องมา เช็ค ทบกันดูซ้ำกันตรงไหน หลังจากนั้นก็จะต้องตัดสินครับ ว่าจะแจกเท่าไหร่กี่คน เพราะว่าเดิมทีนั้นบอกว่า50ล้านคน งบ5แสนล้าน ตอนหลังรัฐบาลคุณเศรษฐาบอกว่าดูจากประวัติของการทำบริการอย่างนี้ของรัฐมักจะไม่มาใช้ 100% ก็เลยบอกว่าคิดที่ 90% แต่ยังไงถ้ามา100ก็ต้องแจก100นะครับ แต่ว่าถ้าหากมา 90% ทางรัฐบาลก็เลยคิดว่าไม่ต้องใช้เงินถึง4-5 แสนล้านใช้ 450,000 ล้านก็พอนั่นอาจจะค่อนข้างเข้าข้างประมาทหน่อยเพราะว่าคุณรับปากว่าจะแจก50ล้านแล้วคุณบอกว่าอาจจะไม่มาใช้ครบเนี่ยแต่คุณต้องมีเงินครบนะครับไม่ฉะนั้นประชาชนคนที่มา ที่54 45ล้านบวก1บวก2เนี่ยก็จะโวยวาย เอาเป็นว่าถ้ารัฐบาลไม่มีเงินพอที่จะแจกทั้งหมด50ล้านคนบวกทั้งหมดรวมทั้ง14ล้านคนที่แจกไป เป็นเงินสดก่อนเนี่ยจะทำอย่างไรกับที่จะแจกในงวดของปี68แจกอย่างไรคำถามที่1แจกอย่างไร คำถามที่2เอาเงินมาได้ครบไหม เพราะว่าคุณสิริกัญญาซึ่งอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณก็บอกว่าไม่รู้ ว่าจะไปเอามาจากไหนอีกเพราะว่า ช่วยรัฐบาลคิดหมดแล้ว ก็ได้ที่ 180,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง ยังขาดอีก 200,000 กว่าล้าน ที่ไปตัดของเงินที่จะแจกจ่ายคืนเงินต้นดอกเบี้ยให้กับ5สถาบันการเงินรัฐ 35,000 ก็ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วด้วย ดังนั้นปัญหาใหญ่เลย สิ่งที่คนกลัวในฐานะประชาชนคือถ้าไม่ ไม่พอเดี๋ยวรัฐบาลคุณแพทองธารก็จะเสนองบกลางปีขึ้นมาอีกเพื่อจะมาแจกให้ได้เพื่อจะได้ไม่เสียคำมั่นสัญญากับประชาชนเรื่องแจกเงิน นี่คือปัญหาใหญ่ และนี่คงคาดได้ครับว่าสสโดยเฉพาะฝ่ายค้านซึ่งฝ่ายค้านเหลือกี่คนไม่รู้แล้วตอนนี้ หลักๆก็ยังเป็นพรรคประชาชนอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหายไปเกือบหมด ส่วนที่เหลือ4คนที่บอกว่าไม่ไปร่วมรัฐบาลคุณชวนคุณบัญญัติ คุณจุรินทร์และคุณสรรเพชรเนี่ยจะลุกขึ้นมาอภิปรายคนละข้างกันกับรัฐบาลหรือเปล่า และที่น่าสนใจอีกพรรคหนึ่งก็คือ พรรคพลังประชารัฐนี่แหละ ว่าตัวพลังประชารัฐนั้นรัฐบาลไม่เอาเข้าร่วมรัฐบาลนะครับแต่กลุ่มการเมืองที่มาจากกลุ่มของพลังประชารัฐที่นำโดย ธรรมนัสพรหมเผ่านั้นเนี่ยจะลุกขึ้นมาอภิปราย ฝ่ายไหน และส่วนที่ยังเหลือเป็นที่เป็นพลังประชารัฐที่ไม่มาร่วมรัฐบาลนั้นจะลุกขึ้นมาอภิปรายในฐานะฝ่ายค้านหรือเปล่า สับสนไหมครับสับสนงุนงงเพราะการเมืองลักษณะน้ำเน่าลักษณะของการแบ่งเค้กมันทำให้ไม่มีใครรู้แล้วครับว่าความซื่อสัตย์ต่อประชาชนนั้นอยู่ตรงไหนสสต้องซื่อสัตย์ต่อประชาชน ว่าตัวเองนั้นบัดนี้ทำหน้าที่อะไร ตอนที่เลือกตั้งไปหาเสียงบอกเขาว่าอย่างไร จุดยืนเป็นเช่นไรแล้ววันนี้ได้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจากที่เคยรับปากเอาไว้อย่างไร และบทบาทหน้าที่ในสภาที่จะปกป้องผลประโยชน์นั้นเป็นอย่างไรที่อ้างว่าเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วจะสามารถช่วยประชาชนได้มากกว่าเพราะเข้าถึงงบประมาณมากกว่านั้นจริงหรือเปล่า ไอเศษเนื้อที่เขาโยนมาให้เนี่ยมันคุ้มกับศักดิ์ศรีความศรัทธาความไว้วางใจของประชาชนหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเรายังมองไม่เห็น อยู่ที่ว่าวันนี้ในการอภิปรายนั้นจะเข้าถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้อย่างไรเฉพาะประเด็นดิจิทัลวอลเล็ตผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าแม้กระทั่งสสพรรคเพื่อไทยเอง ก็ยังมีการออกข่าวทำนองว่าสสเพื่อไทยเกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดโดยเฉพาะในต่างจังหวัด ต้องการให้แจกเป็นเงินสดไม่ต้องการแจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งก็แปลกเพิ่งมาพูดตอนนี้สสคนหนึ่งที่เป็นจะเรียกว่าเป็นดาวสภาที่ลุกขึ้นมาพูดบ่อยๆคือครูมานิตก็ไปออกรายการทีวีบางรายการ บอกว่าไม่ใช่ 90% นะ 100% เลยสสเพื่อไทยต้องการให้แจกเงินสดไม่ต้องการให้แจกดิจิทัลวอลเล็ต ไอ้เสียงอย่างนี้มันทำไมไม่ดังตอนที่คุณเศรษฐาเป็นนายกและรัฐบาลชุดก่อนที่ต่อสู้กับฝ่ายต่อต้านที่ไม่เห็นด้วย แต่ในพรรคเพื่อไทยไม่มีเสียงออกมาเพิ่งจะมีเสียงออกมาอย่างนี้แสดงว่าคุณเศรษฐาตอนนั้นเนี่ยไม่เข้าไม่ถึงความรู้สึกนึกคิดของสสเพื่อไทยหรืออย่างไร หรือว่านายใหญ่ที่เป็นเจ้าของไอเดียนี้สั่งให้ทำ ไม่สนใจว่าใครคิดอย่างไรฉันจะทำก็ฉันอย่างนี้เพราะมันมีคำว่ายิง กระสุนนัดเดียวนก3ตัว เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละที่คุณทักษิณขึ้นเวทีพูด ยิงกระสุนนัดเดียวได้นก3ตัว ก็คือข้อที่1ประชาชนได้ตังค์ ช่วยเศรษฐกิจ2ก็คือทำให้ประชาชนมีประสบการณ์ในการใช้มือถือ ในการเข้าถึงความช่วยเหลือของประชาชน อีกหน่อยก็สามารถที่จะใช้วิธีการเสียภาษีการรับบริการของรัฐผ่านเข้าไปในระบบ และกระสุนนัดนี้จะได้นกตัวที่3คือสิ่งที่คุณทักษิณบอกว่าก็จะได้ ใช้บล็อกเชน ใช้ Smart Contract ในการบริหารประเทศ ซึ่งคนที่เขาทำงานด้านนี้โดยเฉพาะเรื่องบล็อกเชนก็บอกว่าคุณทักษิณน่าจะงงๆอยู่ หรือว่าอ่านหนังสือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ติดตามว่าเรื่อง Smart Contract ก็ดี เรื่องบล็อกเชนก็ดี เขาไม่ได้เอามาใช้เพื่อการนี้ การจะมี Digital Government นั้นไม่จำเป็นต้องมีคำว่า Smart Contract Blockchain เพราะว่ามันล่าช้าและมันมีขั้นตอนเยอะไม่สามารถรับทันทีคนใช้ 50 ล้านคน อย่างที่รัฐโครงการ Digital Wallet ต้องการจะใช้ เอาเป็นว่าแนวคิดคุณทักษิณสั่งลงมารัฐบาลคุณเศรษฐา รัฐบาลคุณเศรษฐาก็เอาหัวชนฝาทำโดยไม่ได้พิจารณาว่าแม้กระทั่ง อัจฉริยะอย่างทักษิณก็ผิดพลาดได้ว่าคิดได้ใหญ่โตฮือฮาได้สร้างพาดหัวได้ แต่ในภาคปฏิบัติ ไม่มีใครกล้าไปแย้งว่าในทางปฏิบัติมันมีปัญหา ไม่รู้เอาเงินมาจากไหนกู้ก็ไม่ได้ กู้ได้กู้เลย เสียงข้างมาก คือวิธีคิดแบบคุณทักษิณน่าจะมีแบบเดียวเลยครับ ว่าคุณมีเสียงข้างมาก คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ใครจะมาแย้งคุณ ใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์คุณไม่ต้องไปฟัง เราเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากซะอย่าง วิธีคิดอย่างนี้แหละครับ ที่มันเข้าสู่ วงจรอุบาทก็คือคิดว่ามีเสียงข้างมากแล้วทำอะไรก็ไม่ ผิด ทำอะไรก็ได้ ซึ่งที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าครับว่ามันไม่ได้ คุณมีเสียงข้างมากในสภาและคุณทำสิ่งที่มันผิดหลักการผิดจริยธรรม ผิดความรู้สึกของประชาชน ผิดกฎหมายด้วย คุณจะไปคิดว่า ไม่เป็นไรตอนนี้ยังผิดกฎหมายเดี๋ยวแก้กฎหมาย เรามีเสียงข้างมาก วิธีคิดอย่างนี้อันตรายมาก วิธีคิดอย่างนี้แหละครับที่ทำให้ประชาชนระแวงสงสัย คุณทักษิณมาตลอด ว่าจะคิดแบบที่ว่าฉัน ชนะเลือกตั้งเบ็ดเสร็จเมื่อไหร่ ฉันมีเสียงข้างมากเมื่อไหร่ จะเป็นเสียงข้างมากพรรคเดียว หรือเสียงข้างมากด้วยการใช้วิธีควบรวมธุรกิจการเมือง ฉันหรือว่าไป ชักชวนเข้ามา หรือว่าไปทำให้พรรคเขาแตกแล้วก็ดึงเขาออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ได้ ไม่มาเป็นพรรคก็ได้ ทำให้การเมืองเละเทะไปหมดทำให้ประชาชนที่เลือกพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยงงมาก บอกอ้าวตกลงเดี๋ยวนี้พอเข้าไปแล้วคุณแตกเป็นก๊กๆออกไป กลุ่มนี้ร่วมรัฐบาลกลุ่มนี้เป็นฝ่ายค้านเหรอแต่ตอนคุณมาหาเสียงคุณมาเป็นพรรคนี่ คุณบอกว่าเลือกพรรคเราเข้าไปพรรคเรามีนโยบายดังต่อไปนี้1 2 3 4นี่เอาแล้วทำไมเอาเข้าจริงๆพอเข้าไปแล้ว มันกลายเป็น เรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ ฉะนั้น Digital Wallet เนี่ย เป็น classic case study เป็นกรณีศึกษาคลาสสิกเลยครับ ว่าวิธีคิดของคนบางคนที่คิดว่าตัวเองมีความเก่งกาจแล้วก็สามารถจะเอาใจชนะประชาชนได้ เพราะว่าแบรนด์ฉัน ยี่ห้อฉัน การที่ฉันสามารถทำให้ประชาชนคนทั่วไปเห็นว่าฉันเท่านั้นแหละ ที่จะเอาเงินไปถึงมือเขาได้ แต่ว่าเจ้าตัวเองใครที่ติดตามวิธีคิดการแสดงออก ของคุณทักษิณนี่ก็จะรู้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่แกอยู่ต่างประเทศ แกแสดงความคิดเห็นไม่พอใจรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยแกพูดอีกอย่างนะครับ ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์มีการแจกเงิน เป็นลักษณะต่างกันไป คนละครึ่งบ้าง วิธีของการที่ช่วย เยียวยาต่างๆ นานาคุณทักษิณพูดและทุกวันนี้ก็ยังมีคลิปที่ ผู้คนเผยแพร่กันอยู่ก็คือ รัฐบาลไหนแจกเงิน รัฐบาลนั้นปัญญาอ่อน แต่วันนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้รัฐบาลที่คุณทักษิณมีบารมีเหนืออย่าง รอบด้านนั้นกำลังทำสิ่งนี้เลย คือแจก แต่ว่าแจกแบบเท่ แจกแบบเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเสร็จแล้วดิจิทัลวอลเล็ตก็กลายเป็นตัวถ่วง กลายเป็นตัวทำร้ายโครงการนี้ พอจะถอยก็ไม่กล้าถอย ลุยไปข้างหน้าก็ลุยไม่ได้ แต่ใช้งบประมาณภาษีประชาชนของเราทั้งสิ้นทั้งปวง ไม่ใช่มาจากกระเป๋าเศรษฐีนะครับ เวลาแจก ประชาชนเราอาจจะคิดว่าโอ้ดีจังเลย รัฐบาลชุดนี้นายกคนนี้มาถึงปั๊บแจกเราเลย แกเป็นคนใจกว้างใจดีมาก เห็นใจคนจน ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่เป็นเงินที่มาจากบรรดามหาเศรษฐีที่ร่ำรวยจากธุรกิจผูกขาดสัมปทาน หรือใช้วิธี กระบวนการการเมืองเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง เงินแจกทุกบาททุกสตางค์นั้นมาจากภาษีของเราทั้งสิ้น ดังนั้นเราต้องไม่หลงกลว่านักการเมืองใจดีที่แจกเงินเรานั้นคือขวัญใจของประชาชน ก็ วันนี้คงจะได้ฟัง แต่ปัญหาใหญ่คือ ตอนนี้รัฐบาลแพทองธารยังไม่เข้ามารับหน้าที่ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นคุณ จุลพันธ์ลุกขึ้นมาพูดเนี่ยพูดในนามรักษาการรัฐมนตรี ช่วยคลัง แต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันว่าแกจะกลับมาอยู่ตำแหน่งนี้หรือไม่ ถึงแม้ว่าข่าวส่วนใหญ่จะยืนยันเช่นนั้น แต่ถึงแม้ว่าจะกลับมาสิ่งที่แกจะพูดเนี่ยมันจะแย้งกับสิ่งที่แกพูดเอาไว้ในรัฐบาลก่อนนะครับ เรื่องดิจิทัลวอลเล็ต น่าสงสารน่าเห็นใจ แต่ก็ ให้อภัยได้เพียงครึ่งเดียว เพราะว่าตลอดเวลาที่คุณจุลพันธ์ก็ดี คุณเผ่าภูมิก็ดี ออกมาโต้แย้งกับผู้ที่เห็นต่าง ต่อว่าต่อขานคนที่เห็นต่างว่าไม่รักชาติบ้าง ไม่เข้าใจคนจนบ้าง อยู่ในหอคอยงาช้างบ้างเนี่ยวันนี้ ทั้งสองท่านต้องยอมรับแล้วครับว่า ท่านประเมินหรือท่านให้ราคากับประชาชนคนที่เขาแสดงความเห็นค้านต่ำเกินไป เพราะเขาก็ไม่ได้โง่ เพราะเขาก็อาศัยหลัก เศรษฐศาสตร์ ดูจากงานวิจัย ดูจากประสบการณ์ประเทศต่างๆ เพื่อนำมาใช้กับประเทศไทย เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ออกมาอย่าง ชัดเจนเช่นเดียวกัน งบประมาณบอกว่าไม่เชื่อว่าจะเก็บภาษีได้ตามเป้า เศรษฐกิจแย่ลง นโยบายเก็บภาษีรถ EV และบุหรี่ก็ไม่ชัดเจน ดังนั้นรายได้เพิ่มจะเอามาจากไหน ลองไปฟังต่อสักนิดหนึ่งว่าใครจะอภิปรายต่อครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาล ที่นั่งอยู่ ก็เป็นครม.รักษาการ ดูว่าเขาวางแผนตอบกันอย่างไรครับฝั่งรัฐบาลรักษา การธีรพัฒน์ได้ลุกขึ้นมาหลังจากคุณสิริกัญญาอภิปรายในฐานะกรรมาธิการ ประเด็นน่าสนใจครับทั้งคุณสิริกัญญาและอาจารย์วีระเนี่ยพูดตรงกันว่างบประมาณ รายจ่ายต้องตัด ที่ตั้งเอาไว้เสนอเอาไว้ 3.75 ล้านล้านบาทนั้นสูงเกินไป ประเด็นก็คือว่า ส่วนใหญ่เป็นงบประจำแล้วก็ไม่กล้าตัด ที่ไปตัด ที่ควรตัดก็ไม่ได้ตัด ที่ไม่ตัดที่ไม่ควรตัดก็ไปตัด สิ่งนี้คือประเด็นปัญหาใหญ่ อาจารย์วีระพูดถึงประเด็นข้อเสนอที่น่าสนใจ บอกว่าเอาอย่างนี้ไหม จากนี้ไปอีก3 ปีงบประมาณไม่มีการเพิ่มงบประมาณรายจ่าย คือจะเป็นการบังคับกดดันให้ทุกหน่วยราชการ จะต้องมาใช้งบบอกว่าเธอมีเงินแค่นี้แหละเธอต้องไปปรับแก้เพิ่มประสิทธิภาพลดคนลดค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพราะว่าตัวเลขหนี้ ที่อาจารย์วีระและคุณสิริกัญญาเอามาเสนอเนี่ยมันสูงขึ้นตลอด เวลาเราต้องไปกู้เพราะว่าเราเก็บภาษีไม่ได้พอ ตัวเลขที่คุณสิริกัญญาให้ดูเนี่ยว่าภาษีที่เก็บได้นั้นมัน นิ่งและมีท่าทางจะลดลงด้วยแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นตลอด หนี้สูงขึ้นตลอดไม่ต้องดูอื่นไกลครับถ้าเราต้องบริหารครอบครัวเราเอง เราหารายได้เราไปทำงานมีเงินเดือนมาทุกเดือนไม่พอใช้เราต้องไปกู้มาเพื่อมีอาหารบนโต๊ะส่งลูกไปเรียนค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟทั้งหลายแหละไม่พอต้องอยู่ด้วยการกู้ดอกเบี้ยมันขึ้นตลอดเนี่ยมันไม่ไหว รัฐบาลก็เหมือนกัน การที่กู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีอนาคต ฉะนั้นสิ่งที่คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องตัดสินใจคือหยุดค่าใช้จ่ายไว้ตรงนี้หยุดไว้ตรงนี้ค่าใช้จ่ายมากกว่านี้ไม่ได้แล้วหนี้ยังต้องจ่ายอีกจากนี้ไป3 ปีเนี่ย เราจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เราจะไปลดค่าใช้จ่าย เราจะไปปรับวิถีชีวิตเดิมที่เราไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างๆตัดหมด เป็นการสร้างวินัย อย่างที่อาจารย์วีระบอกถึงแม้ว่ารัฐบาลจะอ้างตลอดเวลาว่าได้ทำทุกอย่างตามพรบวินัยการเงินการคลังทำตามรัฐธรรมนูญทำตามกฎเกณฑ์กติกาต่างๆแต่นั้นไม่ได้แปลว่าเราปลอดภัยเพราะว่าเป็นการอ้างกฎระเบียบเพื่อจะบอกว่าทำตามเท่านั้นเองแต่ในทางความเป็นจริงนั้นเนี่ยแม้ทำตามระเบียบทำตามกฎหมายแล้วมันก็ยังฟุ่มเฟือยได้ถ้าประสิทธิภาพมันไม่มี ข้อนี้สำคัญ และถ้าหาก 3 ปีจากนี้ไปการทำงบประมาณจะไม่มีการเพิ่มค่าใช้จ่าย ต้องไปลดเองปรับประสิทธิภาพเอง มันก็จะบังคับให้ทุกหน่วยงานต้องไปทบทวนวิธีการดู คำว่า zero growth budget แปลว่าไม่มีการโตนะค่าใช้จ่าย รายได้ต้องโต รายได้อยู่เฉยๆไม่ได้ ฉะนั้นก็แปลว่าต้องไปเพิ่มประสิทธิภาพ ก็ต้องลดคนสิครับ ต้อง downsize ก็ต้องตัดไขมัน นี่คือไม่ว่าจะเป็นในตัวครอบครัวบริษัท หรือรัฐบาล ปรัชญาการบริหารมันเหมือนกันหมดครับ แต่ว่านักการเมืองเข้ามา นักการเมืองไม่รับผิดชอบใช้เงินภาษีเพื่อหาเสียง เพื่อไปทำโครงการที่มันไม่มีประสิทธิภาพ แต่ต้องการสร้างคะแนนความนิยมของตนเอง ตรงนี้แหละ ที่กรรมาธิการอย่าง อาจารย์วีระก็ดี อย่างสสฝ่ายค้านที่ทำการบ้านมาก็ดีเนี่ย จะช่วยกระตุ้นให้เกิด ว่าคนมีอำนาจคนที่มีเสียงข้างมากในสภา ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วรับผิดชอบ แต่ว่านักการเมืองที่มองว่าเฮ้ยเราต้องกู้ เพราะว่าเราต้องขุด GDP ต้องดัน GDP ต้องทุ่ม นั่นก็เป็นวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งที่มาถึงวันนี้ความน่ากังวล จะอาจารย์วีระพูดนี้จะเป็นการตื่นตูมเกินไปหรือไม่ แต่ผมคิดว่ามันต้องเตือนเอาไว้ก็คือ ถ้ายังทำอย่างนี้ต่อไปวิกฤตการคลังเกิดขึ้นแน่ ถ้าหมายความว่าจะกู้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีใครมาเบรกเลย ไม่มีใครมาปรับวิธีการบริหารเงินเลยเนี่ยมันเจ๊งแน่ๆนักการเมืองมาแล้วก็ไป อยู่ได้เก่งที่สุด 4 ปี บางทีก็อยู่แค่ 2 ปี 3 ปี บางทีก็อยู่ปีเดียว อีกกลุ่มหนึ่งมาอีกละ อีกกลุ่มหนึ่งมาก็ใช้เงินอีกละ ฉะนั้นมันไม่มีความต่อเนื่องและไม่มีวิธีคิดที่จะมีโอกาสสร้างความเป็นวินัยและประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อีกสักครู่เรากลับมานะครับเราจะไปดูการอภิปรายในสภาเพราะผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเราประชาชนที่ต้องการรู้ว่า แล้วไอ้งบประมาณ 68เนี่ยมันจะแก้วิกฤตเศรษฐกิจแก้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ได้มากน้อยแค่ไหน